ยังไม่เปิดใช่ไหม
อ่า
เปิด
เออดิ
ไม่ใช่
ปู ก็ปูแล้วเลยนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เพลงพูดไทย สองเอออันนี้ โอเคหมายเลขสอง
ใช่ เออเนี่ย ปู
นี่อันนี้เพลงแรก
เออ
อ่ะเพลงแรกกับเพลงที่สองมันจะได้8 นาทีพอดี
เจ้าย้อนเอาเด้อ
อืม
พร้อมแล้วบ่นี่
ก็นางรำมายังไม่ครบ
โห เดี๋ยวค่อยรัดอันนี้ต่อค่ะ
9 คน
ถ่ายคลิปอยู่นะคะ ถ่ายคลิปนะบัดนี้ <laughs> พูดแต่สิ่งดีๆเสือทำอันนี้ให้แม่เลย
เป็นอะไรอีก
เวลาแม่ฟ้อนมันตะเลนตะเลนมาเอาไว้ข้างหลังเลย
เอามาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ มาฟ้อนให้ดูก่อนหนึ่งรอบเดี๋ยวจะทำให้
โอ้ยไม่ฟ้อนคนเดียวฟ้อนเป็นบอก ค่อยก็ดูเจ้าแหละ เสือเด้อ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เอากระปูเอาให้เมื่อวานนี่ดิ
อ้าวเหรอ
เอาเสือไม่ได้เหรอ มาไม่ทันบอกก็ได้เหมือนกัน
ไม่ทันไม่ทัน
ทันดิ
ไปซื้อผลไม้เมื่อวานนะไม่อยู่
โอ้ย ถ้าบอกก็จะได้ของไว้ให้เนาะ เดี๋ยวขับไปขับมาเนี่ย
โอ้ที่ไหน
ปู่มาจากเชียงรายได้ทุกคนเลยเนี่ย
อ๋อ
เอาค่ะ สมอนไม่ได้บอก
ไม่อยู่ก็ไปซื้อด้วยกันเลย
ยายสมอน เสือยายสมอนจะมาเด้อ ตรงแป๊บเดียว
โดนา
ไปส่งตรงนี้
ตรงได้
โหทำไม
ก็เอา เอาขึ้นได้เลย
เอานั่นแหละมันก็ยังไม่เข้าอยู่
มันเก็บมันจะหมดสภาพแล้วนะ
ชื่อ ลองเหวี่ยงมือแรงๆสิยวกยวกแรงๆดูสิ
ยวกยวก นี่อย่างนี้บอก
นั่นแหละ
มันก็เข้าได้
นั่นแหละ นั่นแหละ FC ที่ติดต่อรำก็ทักไลน์พี่เสือมาได้เลยนะครับผม 061 515 8545 นะฮะ
ได้แล้ว
ID ไลน์นะครับผม 061 515 8545 นะวันนี้มีรำขอพรให้กับนะคุณเสาวนีนะที่หายป่วยนะครับผมนะก็เป็นผลไม้9อย่างมาลัย9พวงน้ำ9ขวดเนาะนะฮะ นางรำ9คนนะครับผม
เสือคุณเสาวนีที่อยู่ใต้ใช่ไหม
อยู่โคราช นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับนะเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะทยอยลงไลฟ์แล้วนะเพราะว่าจะ8 โมงแล้วนะครับผม นะครับอย่าลืมไปดูคลิปให้ด้วยนะครับนะยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนทุกช่องนะ30 กว่าช่องที่จำปาดงนะ FC ดูให้วันละ1คลิปหรือ2คลิปก็ยังดีนะครับผมนะก็ทำให้เรานะมีรายได้แล้วนะครับผมเนาะนะฮะขอบพระคุณนะครับนะขอบคุณแอดมินด้วยนะครับผมคุณบงกฎคุณละตารุรักษ์นะคุณวันเพ็ญคุณครูเซ่นะครับผมขอบพระคุณนะครับนะคุณอ้นอาจหารคุณสรัญญานะพี่ราตรีใช่ไหมครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม นะคิกแคทคอฟฟี่สวัสดีครับผม นะคุณโยนยาเลสวัสดีครับผมโอ้นั่นลุงวางมาแล้วลุงวางมาแล้ว นะมีลุงวางเราด้วยนะ นะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวนี่ก็ไม่มีเหรอ
ไม่มี
นี่เขาระบุรายชื่อมาเลย
ครับ โอ้ยคนดู 8,000 คน คนดู 8,000
เขาระบุชื่อมาเหรอ
เจ้าก็บอกไปทั่วทีม
เอามาดูดิคนดู 8,000 เนี่ยตอนนี้อยู่ในช่องสมรชาแนลเนี่ย
อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยก็มาอ่าน
ตอนนี้เหลือ 7,900 แล้ว
ฮะ
ตอนนี้ลดเหลือ 7,900
คนดู79 คน
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้อเหลือตั้ง79
ช่องที่มีบุญสูงสุดในจำปาดง
ทำไมสวยจังเลยสมอน
กล้องอันเดียวกันกับของเจ้านั่นแหละ
สวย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 เดี๋ยวค่อยจะถ่ายคลิป
ฮะ
ไม่มันไอ้นั่นน่ะ
ตอนนี้แสงสวย
เออมันเป็นแสงมันสวยนะ
แสงสีทองส่ององค์ปู่ไงก็เลยสวยเนี่ยตอนนี้กำลังสวยงามเลยเนี่ย
นี่ยายจะ โอ้โห ยายกดเอาพรีเมียร์ก่อน